เรื่องย่อละครเรื่องแผนรักหักคานลุง EP ที่ 13 ออกอากาศวันพฤหัสบดีที่ 22 พฤษภาคม 2568 เวลา 19 นาฬิกาทางช่อง 3 กด 33 หลังจากที่หมึกรับบทโดยแม็ค ปวิช และปลาดาวที่รับบทโดยติ๊ต๊ะ ชญานิศ ปลอดภัยแล้ว ทุกคนในครอบครัวช่วยกันซักถามเพื่อหาตัวคนร้าย หมึกแสดงความเป็นห่วง จึงอาสารับส่งปลาดาวไปทำงาน ถึงวันงานออกบูธบ้านรักสวนสวย หมึกพาปลาดาวนั่งรถไปทำงานด้วย ทำให้นิตาที่รับบทโดยเลิฟลี่ มัจฉา เกิดหมั่นไส้ปลาดาว ในงานนี้เชริสาที่รับบทโดยมุก สิรินรัตน์มาปรากฏตัวและถือโอกาสเปิดตัวหมึกกับสื่อ เพื่อให้ทุกคนเข้าใจว่าเป็นแฟนกัน ในขณะที่นิตาก็เสี้ยมให้ริทซึ่งรับบทโดยเฟิร์ส ภราดาถ่ายไลฟ์สัมภาษณ์เชริสาส่งไปให้ปลาดาว เพื่อปิดประตูการคบกันระหว่างปลาดาวกับหมึก ทางด้านอัทที่รับบทโดยตี๋ วิวิศน์ซึ่งทำใจที่จะต้องมางานกับอธิคม รับบทโดยเอ็ม อภินันท์จึงได้เห็นน้ำผึ้งรับบทโดยเคท มาริลิน ป้อนลูกชิ้นลุงหมี ที่รับบทโดยป๊อบ ฐากูร เลยเข้าใจว่าเป็นญาติกัน ขณะที่หมีก็เพิ่งบอกน้ำผึ้งว่าอัทเป็นลูกชายของอธิคม ในงานบูธมะม่วงเกิดความวุ่นวายเพราะโดนร้องเรียนเรื่องสารปนเปื้อน ตามแผนที่อธิคม น้ำผึ้งตัดสินใจถอนตัวจากงาน เอามะม่วงทั้งหมดมาแจกฟรี เมื่อเห็นว่าแผนสำเร็จแล้วอธิคมจึงให้สุดารัตน์รีบไปหว่านล้อมย่าเครือวัลย์ที่รับบทโดยโยทัศวรรณเรื่องขายสวนมะม่วงให้ตน ในขณะที่น้ำผึ้งกับปลาดาวก็เป็นห่วงคุณย่าเรื่องที่สวนมะม่วงโดนข่าวลือเสียหายหนักขนาดนี้ ติดตามรับชมละครเรื่องแผนรักหักคานลุง ออกอากาศทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์เวลา 19 นาฬิกาทางช่อง 3 ดูทีวีกด 33 ดูมือถือกด3 plus